This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
สวย ไหลหนังสือต่อดีครับโบบาไปดีครับ อุ้ย จักรพรรดิอีก28,000เอาดิ เชี่ย โคตร comeback ไอ้สัตว์จาก 3,000 จะแสนแล้วครับ80,000เย็ดเค จาก 3,000 สุดท้ายนะ เชี่ยกูบอกแล้วมึงไงกู comeback ไอ้สัตว์ ตีงูต้องตีให้หลังหัก ดอกสุดท้าย จะได้ถึงแสนวะเนี่ย โหไม่ได้ว่ะ 86,000 ครับ ช่วงแรกๆมันออกมานะแม่งแต่โคตรดีนะเกมเนี้ย จัดเลยครับทุน 40,000 ครับไม้แรกซื้อ free spin เลย 15,000 scatter 4ตัว ขอมันหมานนะเพื่อนมันหมาน ขอมันหมานวันนี้มันหมาน โอเค ชวบอุ้ยสวยงามหรือไห่ดอกนี้ 3,500แต่ว่ายังตามทุนอยู่นะ <laughs> อุ้ยคิวอีกเต็ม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  มาดิครับมาดิครับ 8,800 แล้วครับ888อุ้ยโทษที มันลั่นอะ ปืนลั่นนะเมื่อกี้ วิ่งยังตามทุนอยู่นะเกือบ 5,000 เลยนะ โอเค ขาดไหนยง3โอ้หายโคตรเยอะ โหขาดทุนซะงั้น เหมือนดีๆ เหมือนดีๆนะช่วงแรกนะขาดทุนซะงั้น ไปลองซื้ออีกสักไม้ไป scatter 4ตัวอีกอะ ระหว่าง free game ถ้า scatter เข้านะครับมันจะเพิ่มตัวคูณให้แล้วก็เพิ่มตัวหมุนให้นะ เนี่ยระหว่างอยู่ใน free game เนี่ย นี่ไงพูดยังไม่ทันขาดคำ ขึ้นคูณ10บวกอีก1 spin ไปดี เอา scatter มาอีกแล้วสวยงามเพื่อนคูณ12แล้ว หีบช่องแรกหีบ ไม่มี อย่าบอกนะว่า รอบที่ได้คูณเยอะๆนี่เกลือนี่ไม่เอานะเพื่อนนะ เสียหน้าหมด โอเคคูณ18ไอ้เชี่ย คูณโคตรเยอะแต่ combo ไม่มาเลยเพื่อน combo มาหน่อยดิ เพิ่งได้มา 2,000 เองเนี่ย โอ้โหชิบหาย ชิบหาย very good โคตรเกลือเลยเย็ดเข้ กูให้มึงแก้ตัวอีกไม้อะไม้ที่3ถ้าไม้นี้ไม่ดีก็ กูไม่รู้จะว่าไงนะไปปั่นเองอะ ไปครับ ทุนเยอะช่วงนี้แม่งเล่นยากว่ะ เหมือนจะขาดทุนอีกเลย เหลือแค่3หมุนเพิ่งได้มา 4,000 นี่ซื้อไป 15,000 ครับ ถ้าไม่มีดอกหนักๆเข้าก็อย่าหวังอะ ดอกสุดท้าย เรียบร้อยขาดทุน ยับยับเลยเอเวน ไปเบ็ด400สู้เลยครับ เฮือกสุดท้าย ถ้าฟุกเข้าฟรีก็ดีไป ฟุกแตกนอกก็ดี จะแค่3ตัวไอ้สัตว์ ถักๆมาแบบถักๆ โอ้ คอมโบสวยนะเมื่อกี้แต่ถ้าอยู่ใน free game จะดีกว่านี้ จะสวยกว่านี้เพื่อน อยู่นอก free game มันไม่มีตัวคูณไงมันเลยดูได้น้อยนะครับ เหลือหลักพันละ 8,000 จาก 40,000 กูโอ้ไม่น่าซื้อ free game รัวๆเลยวะ ซื้อ free game วันนี้แบบ โดนกับทุกเกมเลยนะถ้าซื้อนะถ้าปั่นเองยังพอรอดนะครับ ปั่นเองเนี่ยต้นอะไรเงี้ย เฮ้ย เอาว่ะไอ้เชี่ย bet 400มา อู้เหลือ 3,000 สุดท้ายสัตว์เลย ฟรีเกมแห่งความหวังเราก็ต้องกดที่รอเรือครับแล้วเราจะรวย รอเรือย่อมาจากคำว่ารวย bet 400ต้องแตกก็ล่ะพี่ชายถ้าไม่แตกกูก็หมดดักแล้วอะ เออ มาดิ เคช่อง3โอเคได้บวกสปิน เพิ่มตัวคูณซะด้วย comeback หน่อย comeback หน่อยโอเค comeback หน่อย 19,000มึงก็มาดิมึงก็มาดิ ตามทุนอยู่ 9,000 แล้วครับตอนนี้ เอาว่ะ comeback ว่ะเหลืออีก7หมุน ขอเน้นๆสักดอกเหมือนมันดอกเมื่อกี้เพื่อน อย่าวืดนะขอร้อง โอ้แม่งวืดยับยับช่วงท้าย มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ นี่แหละที่ผมต้องการนะครับ จัดไปอีก 11,000 ตอนนี้กำไรมา 2,000 ละ ทุนเรา 40,000 นะ สวย ไหลหนังสือต่อดีครับโบบาไปดีครับ อุ้ย จักรพรรดิอีก 28,000 เอาดิ เชี่ย โคตร comeback ไอ้สัตว์จาก 3,000 จะแสนแล้วครับ 80,000 เย็ดเค จาก 3,000 สุดท้ายนะ เชี่ยกูบอกแล้วมึงไงกู comeback ไอ้สัตว์ ตีงูต้องตีให้หลังหัก ดอกสุดท้าย จะได้ถึงแสนไหมเนี่ย โหไม่ได้ว่ะ 86,000 ครับดูเรื่อง กูเลิกดีครับรอเหี้ยอะไรใครจะอยู่ก็อยู่กูไปละ เฮ้ยไม่แน่ว่ะไม่แน่ว่ะ อาจจะเข้า free game อีกเนี่ยสแกนล่น2ตัวดิ บ๊ะบะ เอ้ยมีต่อเฉย โอ้ขึ้น 90,000 เฮ้ย โอกาสขึ้นแสนมาแล้วโอ้ยอีก 6,000 กว่าบาทขึ้นแสน โอเคครับเกือบแสนเหมือนกันนะจาก 3,000 นะครับ โอ้โห ถ้าตอนเราเท่าทุนนี้เข้า free game นี่กำไร 90,000 เลยนะ 8-9 หมื่นเลยนะ อันนี้เราเหลือ 3,000 ไงเรา comeback ขึ้นมามันเลยได้กำไรแค่ตอนนี้ 50,000 นะครับ กำไร 50,000 โอเคก็ใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับกดที่ลิงก์นั้นใต้คลิปได้เลยนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไปละ เชี่ย โคตร comeback